มันก็สูงก็โทรมาตาม ก็บ่ทันได้ไปดูเขา บ่แม่นเขาอัดกับบุญนี่ มันก็สูงคนที่บ้านโอ่งนั่น โทรมาตามให้ไปอัดอยู่หน้าร้านนะ
เฝ้าคักเฝ้าแน่เลยว่า
ที่นาเขาอยู่ตรงนี้นี่ ติดห้วยนี่ ตรงนี้นี่ มองเห็นอยู่นี่
งัวตายุน
ทำไม มันบ่ว่ามันน้อยได้
งัวกับโคมดำลองมึงเลย
โอ้ย เดี๋ยวของไอ้แดงเห็นวิ่งมาอีก คอยดูเด้อนี่ ของไอ้แดงสองตัวสามตัวนั่น
คอยดูตกแรกนี่
มันไปนอนอยู่นั่นเลย นอนอยู่บ้านตา นาตาทองเลย อยู่ในคอก คอก
งัวบ่อยู่บ้าน
บ่ไปบ้านเลยแหละ
บ่ไปบ้านของอาแดง
โอ้ย
เว้ย การที่เฮ็ดปีใหม่ซื้อปลาทำไม
เอาเถอะ
มันบ่ มันสิทำนองงัวฉันเลย ดูแล้ว
แดงมันก็จิขายกันตอนนี้
ก็
มันอยากไปบ่ มันทันได้ละนมเลย แต่มันไปเฝ้าเขาอยู่นะ สวนตาทองทุกวัน
เรียกไอ้อะไร กินหลอนหน่อย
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 ของฉันตัวหนึ่งกินหลอนหน่อย หาเมียมันเนี่ย
เป็นตาเอาไปปาดแล้วว่ะ
ก็มันอ้วนดีอยู่
ตัวแดงๆ ของใครนี่
นั่นแหละ
ไปยุ่นว่ะ
ของไอ้หำแหล่ของเราตัวน่ะ
เออ เอามันขึ้นไปเฝ้าอีกเลยเหรอ
จักมันพันกันล้อมอ้อมอยู่สามแม่
ตัวแดงๆ ชวนเขายนเด็ดทุ่งว่าจะไว้ ตัวแดงๆ น่ะ
หางดอก หางดอกก็
อยู่นี่มีบ่เรา อยู่นี่มีบ่
มันหลายหลายครับนี่ หาแนวนี่
หางดอกก็เหรอ
ต้องไปหานั่น
นั่นแหละที่หางว่าแจ๊ อย่าว่าจีนว่าจะของอยู่นั่น ให้อีเตยให้ปากกัน
เออ
ไล่มันขึ้นมาหมดโลด ทั้งหำแหล่หำดำหมด
ไอ้งูเหลือมนี่
ต้องจะตัดใหม่เด้ หวังหน้าวัด ลงไปเกี่ยวหญ้าไปเหยียบมัน
อะไร อะไร
งูทำนี่แหละ
เรือ
มียา ถ้าไปเกี่ยวหญ้าก็ยาให้งู คือให้คนงัวหน่อย งัวออกใหม่ ไปเหยียบลื่นขลาดที่นั่นเลย
โดดยงเลย
คนก็พอคน
งูก็พองู
งูก็ตื่น
เดินไปทางคนละทางเลย
ไปคนละทางเลยคน
ไปนำกันไงเนี่ยเนาะ
แต่ยาบ่พอถุงปุ๋ยมีอะไร
มึงสูบมึงจับวันไหนไอ้ปี มึงสูบมึงจับวันไหน จ้างให้กูมาเด้อนะ
มันจะสิลงขี้ตมบ่ดิ
ขึ้นหลังเขาก็บ่ถึง โอ้ย
ว่าสิบ่ทันสูบ มันขึ้นสิมาสูบ โอ้ย ลองเบิ่งนั่นดอก หาเครื่องมัน
ฉันเห็นหนอกสูงๆ เอ้ย กูว่าตัวผู้ใครวะ ว่าเดี๋ยวมันไปดู
ตัวผู้อีเหรียญมันทำไมปล่อยงัวคักแท้วะ
ยังว่า มันไปมา
คันส่งนี่ตีได้ก็บ่ฟังเด้นี่ ตีให้เสียความรู้สึก
งัวยายหลิมวันนี้
แม่งไปโลด เข้าคอกเขาบ่ได้ มันฮ้องตาย
งัวตาทอมก็เดินคุ้มเนี่ย
เออ
ยังบ่ทันได้ไล่งัวหน่อยไปเด้เนี่ย ในยูทูบ ว่าไล่ไปหรอ
เขาหมู่นั่นเขายังไล่ฟังนะ มันนี่มันสิฟังบ่เนี่ย
โว้ย แต่ไปแบบนี้เรายากอยู่เด้อเนี่ย
กูว่าได้ขายแท้ละปีนี้ บ่พ้นปีนี้ดอก
บ่ขายเด้อ หาแมงจุโลด บอกแปะคนน่ะ
เออ บ่ต้องบอกแปะคน บอกไปสิ
แปะคนเนี่ย ถอด
โอ้ย
ถอดหลายโพด
บอกพวกเลี้ยงงัวก็พอแล้ว
หาจุยากเด้อล่ะติ
เออ บอกพวกเลี้ยงงัวนี่ก็
ถ้าอีใส่ตันก็บ่ได้หาจุยากเด้อเหรอ
ขนาดใส่ตันใส่ตันวิ่งตาดีก็ฟาดพิษคือกัน
ตาน้อย น้อยสน โอ้ พอเจ้างัวมาทับมันหลุดมือเลย โว้ย ทับสิบาทเนี่ยมันตกไล่ขามันก็คักเดียววะ จะทับไป
ฟาดจังได้ฟาด
เอามือซะ มากันได้กล้วยใส่ตันเนาะ
ฟาดคักๆ เลยตาดี
จันดี
ลบข้าวเดียวพบเลยนี่
โอ้
วิ่งแข็งแรงแข็งแรง
เสียบุญก็มาเซ็นเซ็นก็เห็นแต่นางเศร้างามงามเว้ย โอ้ ไปไว้กันเนาะ
ท่านได้งัวเลยคนน่ะ คนที่เตรียมเรามา
ลองเบิ่งกันแล้ว
จาน เอ้ย ตาดิ
เออ
ซื้อของแก่เขายังแก่จังได๋เดี๋ยวงัวมันเข้าคอกแล้ว โอ้
ว่านั่นได้ตีหัวได้
เออ
โอ้ย
ตีก็ตีเอาคันรั่วเนาะ ไม่ยาวๆ เนาะ พับไปเลย พัวเลย
พูด พูด บ่น้อย
ซื้อของไปเขาแก้ข้าวยากกว่า โอ้ย ก็ขับไปจะทำเนาะ แก้ข้าวบ่ได้งัวก็ฮอดคอกแล้วมัน
ไปหาซื้อลำหัวหันใหม่มัน
มันสิยากฮอดแม่เด้ แม่ก็บ่ธรรมดาเด้ ห่วงลูกคักเด้ บ่ไปแล้วก็บ่เห็นลูกอะ ลูกนี่บ่เอาทาน เออ
โน่นวิ่งตามเขานู่น
เอาแล้ว
ไปโลดวันนี้อยู่ในคอกเขาแหละ
บ่ไปครับ ว่าแต่แม่ไปว่ะ
เขาคืนหนึ่งจ้าอยู่นี่ว่าอยู่สวนตะทอม
มันมีปัญหาฮอดสิได้ไล่แม่น
ไม่อัดก็มาอยู่ในเขาคืนหนึ่งจ้าอยู่สวนตะทอม
นี่บ้านว่าจะต้องไปนำเขาแหละ
บ้านยายหลิมหมดแล้ว
เออ มันจำได้แล้ว อยู่หนองโคกมื้อนั้นน่ะ งัวตะทอมกับงัวแม่นี่ล่ะ วนลงคลองลงคลองอยู่ หลายมื้อเนาะ วิทย์เนาะ ถ่ายแบบใดวะ หัดให้ในหน้าวะ ถ่ายคลิปก็ถ่ายแบบใดวะ
เขาก็ถ่ายจังซี่แหล้ว ก็ถ่ายแบบนี้แหละ
แต่ตอนนั้นถ่ายวัง ถ่ายให้ลูกเบิ่ง ถ่ายไอ้นั่น ที่ลูกพาถ่ายเป็นอยู่เด้ โอ้
โอ้ย 3-4 เดือน พันคัก ลืมเขา พันแน่ว่านั่นเด้อ พันเอาโลบ่แลง
โอ้ย ทางออกบ่เท่าใดดอก ปานนั้นสิบ่ติดให้เมียเบิ่งเด้อเพิ่น
ดีดปากจังแม่วะ
ว่าเมียตีแล้วบัดนี้
ดีดปากมันตีผู้เดียวไปแล้ว
ถ่ายรูปไปให้พ่อเฒ่าเบิ่งว่าเมียตีแล้ว ตีเขาไปขวางจังว่า